เดียวเดียวเออว่าดีเพื่อนน
เอาเอา
เครื่องใส่ มีบ่ตัวพอดีเพิ่นน่ะ
หาหาอะไรให้น้องหน่อย
เออเอาให้คนก่อนให้น้อยสองคนเดี๋ยวอันนี้สนใจใจการเดี๋ยวผมให้อันเด็กน้อยเท่านั้นก่อน
หาเสื้อก็ได้
เออ
ของผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรมีพวงกุญแจน่ารักด้วย
มีพอดีมีบ่
เหมือนจะเป็นของผู้ใหญ่มั้งเนี่ย
เออ
อ่ะเสื้อให้น้องได้มีบ่เสื้อนะ
มีบ่ ก็มีแต่ของผู้ใหญ่
บ่มีบ่ มีแต่ของผู้ใหญ่บ่
เดี๋ยวจะจะไหน
น้องบ่มีเสื้อผ้า
อ่ะดูเอาอ่ะ
เครื่องเครื่องซุปบ่มีบ่ บ่มีละบ่มีเลย โอ้โดย
เดี๋ยวหา
ได้ไปไปห้องหมออยู่บ่ห้องหมอเพิ่นว่าเป็นจังได เออ นี่ ดีใจบ่สิได้เครื่องซุปแล้ว ดีใจโอ้ยยืนคือสิบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย
เป็นไงพี่บ่าว
เออเอา
อืมเอา
ตรงนั้นล่ะ
อัน เอาอีลามานี่แล้วหนูก็ได้มา เออขอบใจ ขอบใจขอบใจโดย เอาส่ง
โอ้เยอะเลยนะ
มามานี่อีลาบัดนี้คนละโต เออเอา
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้น้อยโพดเฮ้ย อัน หนูได้ได้ระบ่มา เครื่องซุปนี่
บุบุบุเนี่ย บุบุ
โอ้อันเกยเลย
บุดาบุดาก็บุดา
บ่ได้
บ่มีเหรอโอ้ยมีตัว
บ่มีบ่ หาหาเครื่องซุปมึงดู บ่มีเลยเนาะ อันเสื้อต้น
ใส่ไม่ได้เหรอดำๆเมื่อกี้นี่ดำๆให้เราสวม
อัน ให้ให้สวมใส่แทนได้อยู่ดอกเอ้า
อ่ะไอ้เอา
อ่ะ ส่วนใหญ่ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าดีกว่าบ่มีใส่
นี่ป่ะนี่ป่ะ
ของผู้หญิง
โอ้อันนี้ของผู้หญิง
หมดแล้ว
มันไม่มีบ่เครื่องหน่อย
เขียวๆนี่อ่ะ
เสื้อเด็กไม่มีเลยเนาะ
อ๋อได้
เออได้
เออ
ได้อยู่ไป
ได้ได้เอาเอาพี่นายเอา
เอานี่นี่นี่เอา เอา เออ
นี่เสียบเสียบเท่านี่วะเนี่ย เสียบเท่านี่
อ่ะอ่ะอ่ะจับเจือเจือมันสิหล่น
เสียบเสียบข้าวดีเลย
เออ เออ
เดี๋ยวไป
อุ้ยไข่หล่นนะ น่ะลูกหนึ่ง นี่นี่นี่อาศัยทางพี่กัปตัน
เอา
เอาอะไรอีกเอาแล้ว
อัน
โอ้โหรอยรอยรอยเมากา
อันเดี๋ยว อันปลากระป๋องเรายังเหลืออยู่ไหม เอาปลากระป๋องให้น้องมึงดู
อยู่ไซส์ปลากระป๋อง
ยังมีอยู่บ่
นี่
เบิ่งแล้วน้องบ่ค่อยมีแนวกิน
เจ๊กนมเลย
เอาเอาให้น้องที่อันนี้เนี่ย เออเอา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 มาสักสองสามกระป๋อง ใส่ถุงมา
ถุงถุง
มีมีถุงอยู่บ่ใส่ถุงมา
ปูน
เออ
เอาไข่ใส่ให้เพื่อนนะ
เออเออใครเออใครใคร
ยกเพลงยันบ่ได้ยันเราล้ม ต้องเฮ็ดเป็นถุงแล้ว
ลมเด้
อ๋อแกเดินไม่ค่อยอันนั้น
มัดให้ลาวแหละมันมันจังบ่แตก
ยันเราล้ม
อืม
ฮะ
นี่พี่น้องเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอาเจ็ดโมงก่อน อ่ะ
นะอันนี้ปลากระป๋องเด้อล่ะไว้กินเนาะ เออ เออ พี่น้องก็จักสิว่าจังได
อ่ะก็ตัว
ซอยจังใดจังสี
ครับครับสุจ้าสุจ้า เดี๋ยวไว้
เฮาก็ซอยเพิ่นยังยังบ่ได้หลาย เอาเอาไป
เออ
เอากลับไปเก็บเด้อล่ะ เออเอา เอาย่างดีๆเด้อ
เออ
เอ้ย
เดี๋ยวเอา เออเอา ไปเลยจ้าอันนี้ เออโอเคเดี๋ยวนะตัวนี่นี่ของบาทโซ่
อืม
พูดเลย <laughs> โอเคไป เออเดี๋ยวๆทีนะ
อ่าบ๊ายบาย
คือ
บ๊ายบายเร็ว
เออ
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 คนนะ อ้าวพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว นี่เหลือ รอก่อน ไปจูมามาดงไอ้จูเด้อ อืม นะครับ เอฟ ซี นะก็ แวะช่วยเหลือนะครับผม ครับขนมปลากระป๋องนะครับผม เอฟ ซี นะ พอเป็นกับข้าวนะครับ
ทางพี่น้องเอ้ย ครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม
การเลย
ไปน้ำบาดาลไป ไปน้ำบาดาลไปไหนปะ
น้ำบาดาลที่ไหนอีก
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
ไม่ใช่นะ
ตรงนี้เหรอ
เออ
เอ้า
โอ้หามน้ำนะหามน้ำไปทีนะดูครับผม โอ้หามน้ำ ดูการหามน้ำโบราณเลยนะ
โอ้ หาไปใส่ละนอนะ
เขาเบิ่งการหามน้ำเด้อโดยเด้อ
โอ้อันนี้เป็นตรงจุดที่เขามาเอาน้ำบ่
ครับผม ครับ
โอ้เป็นประปาหมู่บ้านบ่
โอ้ นะครับ
ไปแล้วพี่น้องเลย เอาคนเล่นเลยได้น่ะเล่นแล้ว
<laughs> ฐานนี่ <laughs> คุณนักเลย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
คุณนักคุณนัก
เออ
นะครับผมคุณหน้าเขาบาดคุณนะครับผม
โอ้แบะ
ใส่เบะ
จับแบะนะโอ้บายจับอีกแบะอะไร
โอ้เนาะ
<laughs> เราเนี่ยไม่เหมาะกับการมาถ่ายอะไรแบบนี้นะ
เออ
โน่นเพิ่นอาบน้ำไปหมดแล้ว
ครับผม ไปดี จิมาโอเค นะครับ ไปแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ชาวบ้านมาตักน้ำเอาเนาะ
แต่ดีนะดีส่วนลาวคือเขาชนบทแค่ไหนเขาก็จะมีไฟเนาะ ไฟฟ้าเขามีไฟทุกที่นะ
อืม
เอฟ ซี นะ
นี่ เอฟ ซี จุดที่ชาวบ้านมา
นะ
ใช้น้ำประปาเนาะ
สายไฟเขาจะมีหมดนะโรยยางทั่วนะ เอฟ ซี
ครับ
คือเมืองลาวเขาจะ ไฟฟ้ารวยรวยไฟฟ้าเขานะครับผม
เราก็จะเดินทางกลับพี่น้องเอ้ย
ครับผม ไปเรา
ไปเด็กๆขึ้นรถ
คราวนี้เรากลับกลับเลยป่ะกลับเลยนะ
กลับกลับเลยกลับเลย
พักผ่อนเนาะ
พักผ่อน
เอากาแฟก่อน
ทำแล้วก็จะกินกาแฟเนาะ
นะครับผม
มันเหมือนรวมๆนะ
ได้อยู่
น่าจะอยู่อยู่แต่ว่ามันไม่คักไง
เออ
อ่ะโอเค
กินแม่งเถอะ สบายดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ฝ่าห้องบ่นะตุ่ม
เขาระเบิดเขาระเบิดได้ป่ะ โอ้
จะระเบิดเผาบ่
โอ้
โอ้เสียงดังฮึมนะ
ตายแล้วนะครับผม
อะไรเหรอ
ไปดีเนาะโอเค
สบายอยู่ค่ะ
เขาระเบิดภูเขา
โอเคฮะถ้าไม่สบายก็ไปห้องหมอ
เอออะไร
เกือบสิบสบาย
เอาอะไรเบ
อ่าเรียนเรียนเชิญขึ้นรถ
เอาเอา
ขออนุญาต
เอาขึ้นรถเด็กๆน้อย
ไม่ทำมีคุณยายก็นะมีเสื้อผ้าคุณยายนั่นนี่นะ
ฮะ
ถ้ามีคุณยายกลางทางก็แวะหน่อยนะนี่มีเสื้อผ้าคุณยายอยู่
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
อืม
พี่บ่าวอย่าเพิ่งปิดให้คนขับขึ้นก่อนมันฮ้อน
ไปขึ้นแล้ว
อืม ไป เราก็เดินทางกลับไปที่นั่นเหนื่อยนะผมเหนื่อยแล้ว เเหนื่อยแต่ก็สนุกนะครับผมเหนื่อยแต่ก็อิ่มใจ
โอ้แบบเรานี่ ถ่ายคลิปบ่ลืมหูลืมตายดีเนาะ
อืม
ยอดเลยดิ
ดื่มมันหัวข้อออกแล้ว
อืม
เป็นร้อยคลิปเลยปะนี้
อืม
สมพ่อเขาเบิ่งบ่ทัน
อืม
สมพ่อบ่มีคนเบิ่ง
มีแต่เขา มีแต่เขาสิบล็อกเขาทิมเขาแหละ
ถ่ายหลายโพด
ไม่ติดตามแล้วเหรอ
โอเคผมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอสวัสดีครับ
เอา